สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันนี่แล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องจ้าเนาะกับแนวทางตัวเลขอ่ะก่อนอื่นค่ะแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะอ่ะก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เอาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะแนวทาง อ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะสำหรับสูตรคัดพิเศษสองตัวบนรางงวดประจำวันที่ยี่สิบหกค่ะเฮากะมาเบิ่งกันพี่น้องจ๋าว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาลุดเนาะ สำหรับสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างกับแอดสายเนาะงวดวันที่ยี่สิบหกสายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่นสี่เด่นหกแอดให้กันที่ห้าเด่นสี่เด่นหกแอดให้กันที่ห้าเนาะ อ่าเรามาดูผลค่ะเจ็ดหกหนึ่งหกสองสอง เจ็ดหกหนึ่งหกสองสอง สองตัวบนจะเป็นสองสองเนาะสองตัวบนจะเป็นสองสองหลักสองแอดได้ที่สี่สองกับหกสองแอดได้ที่สี่สองกับหกสองเนาะกันที่เก้าสอง พอฉะนั้นเพิ่นมาสองสองแอดก็เลยหลุดไปเนาะค่ะสำหรับสายเบิ่นงวด งวดวันที่อ่ายี่สิบหกสายเบิ่นที่คาดว่าจะมีก็จะมีสี่สี่ห้าห้าแล้วก็หกหกเนาะสี่สี่ห้าห้าหกหกเบิ่นมาพี่น้องจ้าแต่ว่าบ่แม่นเบิ่นที่แอดให้ไปเนาะเป็นเบิ่นตัวอื่น เออแอดให้สี่สี่ห้าห้าหกหกเนาะสำหรับสายเบิ่นเพิ่นมาสองสองค่ะ อ่ะเจ็ดหกเจ็ดหกล่างเจ็ดหกล่างพี่น้องจ้าวิ่งรูดหกมา วิ่งรูดหกมาลักหกแอดจอหอดที่หกเจ็ดเจ็ดหกพี่น้องจ้าโอแอดจอได้ที่หกหก แอดจอได้ที่หกหกคนมาหกเจ็ดเจ็ดหกพี่น้องจ้าเพราะฉะนั้นมาแต่วิ่งแต่รูดเนาะสายจอแอดรูด หนึ่งหกล่างหนึ่งหกล่างวิ่งรูดมาอีกรอบ วิ่งรูดมาอีกรอบรอบนี้มาหกหนึ่งพี่น้องจ้ามาอยู่ในกลุ่มชุดเด่นเนาะ ชุดเด่นหลักหกแอดให้ที่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองพี่น้องจ้าเพิ่นมาหนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้เฮกันไปเนาะพี่น้องจ้าเนาะ อ่ะสรุปค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบหก แอดสายกับจอเขาสองตัวล่างเนาะหนึ่งหกค่ะสายวิ่งรูดหกมาสองเด้งแต่ว่าสายเจาะมาเด้งเดียวก็คือหกหนึ่งหนึ่งหกค่ะ แอดก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบ หกค่ะแต่เดี๋ยวตามต่อค่ะกับลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างกับแอดสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะกับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า แต่ย้ำเนาะค่ะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะเป็นแค่สูตรการคำนวณพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะ แอดจะคำนวณตามสูตรพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาตามต่อค่ะเรามาตามต่อกับแนวทาง ลาวพัฒนาเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งรูด เรามาดูสายวิ่งสายรูดค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดแอดให้ที่ เด่น แอดให้ที่เด่นสี่เด่นหกแอดให้กันที่ห้าพี่น้องจ้าเด่นสี่เด่นหกแอดให้กันที่ห้าคุณคุณเนาะพี่น้องจ้าคุณคุณเนาะคุณตีละค่ะเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันเลยกับงวดวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกแอดไก่สี่กับหกกันที่ห้าคือกันพี่น้องจ้า วันที่ยี่สิบเก้าก็คือกันสี่หกกันที่ห้าเช่นกันค่ะอ่าเรามาดูสายเจาะเนาะว่าจะเป็นตัวเดิมกันบอ สำหรับสายเจาะค่ะชุดเด่นแอดให้ที่สี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่เจ็ด อันหลักหกก็จะเป็นหกห้า หกหก แล้วก็หกเจ็ดอ้าวมาตัวเดิมเลยพี่น้องจ้าหกห้าหกหกหกเจ็ดสี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่เจ็ด อ่าเรามาดูชุดกันแอนให้ที่ สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่ง หลักหกก็จะเป็นหกเก้า หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง อ่ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็เนาะแล้วก็แนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับหัว บางตัวแอดกลับให้แล้วเนาะอย่างเช่นสี่เก้าแล้วก็สี่หก เหลือแต่หลักหกค่ะก็จะได้ที่เก้าห้า เก้าหกหกเก้ามาแล้วเนาะ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งค่ะ อ่ะมาเบิงตัวเจาะตัวเน้นมาเนี่ยมาเบิงตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีเนาะพี่น้องจ้าเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะว่าแอดจะให้เน้นตัวไหนบ้างเนาะงวดที่ผ่านมามาตัวไม่ได้เน้นเนาะหกหนึ่งมาตัวไม่ได้เน้นงวดที่ผ่านมา แต่ว่ามาเป็นชุดเด่นเนาะพี่น้องจ้า งวดนี้แอดให้เน้นที่สี่ห้าสี่เจ็ดหกห้าหกเจ็ดสี่เก้าแล้วก็หกเก้าจริงๆก็เป็นตัวกลับหัวของสี่หกนั่นเองเนาะพี่น้องจ้า อ่ะถามมาค่อยตามเนาะค่ะเนาะถามมาค่อยตามบ่มักบ่ชอบกะบ่ต้องตามเนาะค่ะ อ่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วค่ะก่อนออกไปจังใดก็ขอกำลังแรงใจแอดนำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะ หรือว่าสนใจเข้ากลุ่มแนวทางก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้คือเก่าค่ะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ